ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ ผมก็จะมาสอน config Network Cisco นะครับ Basic เบื้องต้นนะครับ โดย ทำแลบให้ Network 2 VLAN คุยกันได้นะครับ เราก็จะมีสวิตช์2ตัวนะครับ ใช้รุ่น 2960 นะครับ แล้วก็ ใช้เราเตอร์ตัวหนึ่ง นะครับ เราเตอร์ก็ เลือกเอาไว้รุ่นตรงกันก็ 2621 นะครับ จากนั้นนะครับ ผมลืมบอกไปว่าตัวนี้ผมก็ใช้โปรแกรม Cisco Packet Tracer นะครับ ก็เป็น Simulator นะครับสำหรับในการ config อุปกรณ์ Cisco ซึ่งเหมือนจริงมากนะครับ คือเหมือนจริง 99% นะครับที่ผมลองใช้งานมา ตัวนี้ก็เวอร์ชัน8 นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ว่าโหลดที่ไหน โอเค อันนี้ ก่อนอื่น เมื่อเราวางเราเตอร์1ตัวนะครับ แล้วก็วางสวิตช์2ตัว จากนั้นเราก็ลากสายถึงกัน อันนี้เดี๋ยวผมพยายาม จะแก้ไขตัวสายที่ผม เสียบไปเมื่อกี้นะครับ เพราะว่า เมื่อกี้ผมเสียบพอร์ตกิกะบิต นะครับนี่ครับพอร์ตกิกะบิต ที่สวิตช์นะครับ แต่ว่าไอตัวเราเตอร์มันไม่มีพอร์ตกิกะบิต มันเป็นพอร์ต fast ก็คือพอร์ต100ผมก็เลย ให้มัน make sense หน่อย นะครับ ก็คือจะใช้พอร์ต fast ด้วยกัน เดี๋ยว หาวิธี ลบ เปลี่ยนเส้นไม่ได้ทีเดียวนะ โอเค ลากใหม่ได้ละ โอเค พอคลิกที่สีแดงนะครับ เพื่อเปลี่ยน เมื่อกี้ผมก็มาเลือกเป็นพอร์ต fast 24 แทนนะครับ โอเค จากนั้นผมก็ลากพอร์ต fast 24 ของสวิตช์อีกตัวหนึ่งนะครับ เข้ามาที่เราเตอร์ ตอนนี้มันก็จะเป็นสีแดงอยู่นะครับ เพราะเรายังไม่ได้ config ให้ no shut interface ของเราเตอร์ทีนะครับ แล้วเราก็จะ ตั้ง PC 4 เครื่อง อยู่คนละ VLAN กันนะครับ ก็ทำการต่อสายแลนจาก PC เข้ามาสวิตช์ นะครับ นะครับต่อสายแลนจาก PC ก็เริ่มจากพอร์ต fast 1นะครับ client นะครับ จากนั้นเดี๋ยวมาดูภาพแลบกันนะครับ PC ตัวที่ 1 PCA IP address VLAN 1 นะครับ
ฮัลโหลครับอ๋อ
เราจะตั้งชื่อ
เมื่อกี้รับไปแล้วโอเค ได้
นี่ก่อน192.168.1.2 นะครับ เราตั้งชื่อ PCA PCB PCC นะครับ lab basic เบื้องต้นตัวนี้ก็คือ เราจะให้ A คุยกับ B นะครับที่อยู่ VLAN 1 ด้วยกัน แล้วก็ให้ A คุยกับ C กับ D ที่อยู่คนละ VLAN กันนะครับ ถ้าเราไม่มีเราเตอร์ใน layer 3 มันไม่สามารถจะ ติดต่อกันได้นะครับ อันนี้ก็ set IP address นะครับของ PCA ก่อน Gateway เราก็ต้องใส่ Gateway ให้ด้วยนะครับบน PCA .1.1 นะครับ นี่ IP 6 เราไม่ต้องใช้ก็ได้ โอเค เราก็เซต IP ของ PCB ต่อนะครับ .1.3 อย่าลืมใส่ gateway ด้วยนะครับ Gateway VLAN 1 ก็.1.1 โอเคต่อมานะครับ เราก็จะเซต IP ให้กับตัว PC อะไรให้เรียบร้อยก่อน .2.2 นะครับ PCC ก็ PCD .2.3 PCC นะครับ 192.168.2.3 เอ้ย .2.2 ครับโทษทีนะครับ ใส่ gateway ด้วยนะครับ VLAN 2 ก็ 192.8.2.1 ครับ PCD ก็ .2.3 นะครับ 192.168.2 อันนี้ gateway .2.1 นะครับ อันนี้ IP address 192.2.3 นะครับ netmask ก็ 2525 โอเคนะครับ เราเซต IP address ของ PC ทั้งหมดแล้ว ทีนี้ เราก็จะมาเริ่ม config router กันนะครับ อันนี้จริงๆกด no ออกไปก็ได้นะครับ คือมันเป็นตัว initial config ครับ คือให้เราเซตพวก password เซตอะไรจริงๆเราไม่ต้องเซตก็ได้ อันนี้มันเหมือนจริงนะครับ ของจริงมันก็จะขึ้นอย่างนี้ คือเวลาเราจะเข้า config เนี่ย เราสามารถเซตรหัสผ่านไว้ได้ ไม่งั้นใครก็เข้ามาแก้ config network เราก็ยุ่งนะครับ จริงๆต้องเซตนะครับ พวก secret password ต่างๆ แต่นี้เราทำ simulator เราสอนตัวนี้เดี๋ยวผมก็ข้ามไปก่อนนะครับ ผมไม่ได้เซตโอเคครับ ส่วนมากผมก็จะติด show run ก่อนนะครับ ดูก่อนนะครับ มันก็จะมี interface shutdown อยู่นะครับ 2 ตัว นี่ผมก็จะเริ่ม config แล้วนะครับ ผมก็จะเริ่มที่ port fast 0/0 ของเราเตอร์ก่อนนะครับ และผมก็จะกำหนด IP address ตามไอตัว lab เรานะครับ ก็คือ fast 0นะครับ ก็คือ .1.1 นะครับ เราก็กำหนด IP address นะครับ ให้ port fast Ethernet 0 ของเราเตอร์นะครับ แล้วก็ใส่ netmask ด้วยนะครับ 25.25.25.0 นะครับ คือ mask 24 จากนั้น ก็สั่ง no shut ด้วยนะครับ เพื่อให้ interface up ขึ้นมา แล้วก็ config terminal นะครับ interface port fast 0/1 นะครับ ก็กำหนด IP address นะครับ 192.168.2.1 นะครับ ใส่ netmask ด้วยนะครับ นี่ครับตามรูปนะครับ อันนี้คือ VLAN 2 เห็นไหมครับ gateway ก็คือ .2.1 นะครับ ก็อย่าลืม no shut นะครับ อันนี้ผมพยายามจะโชว์ Interface Status นะครับ แต่ว่าบางที command ของเราเตอร์แต่ละรุ่นอาจจะไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรนะครับ ครับแล้วก็ show interface เพื่อดูสถานะของพอร์ต ของเราเตอร์นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็นี่ครับมันก็จะแสดงสถานะของพอร์ต ลอง show run นะครับ การ show run คือเราจะดู config เห็นไหมครับ Interface port fast 0/0 และก็ 0/1 ก็จะมีการกำหนด IP address เอาไว้แล้ว นะครับเห็นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองโชว์ IP แล้วนะครับตัวนี้ เราไม่ต้อง config นะครับเพราะว่ามันจะเป็น default route จะเป็น static route ให้ โดยอัตโนมัติให้เลยนะครับ นี่ก็คือ basic simple นะครับ เดี๋ยวพอถัดไปเยอะๆขึ้นเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเจอว่าเราจะต้อง set VLAN ที่เราจะ routing กรณีที่ทำ virtual interface ขึ้นมานะครับโอเคเดี๋ยวเราไม่พูดถึงตรงนั้นก่อน อันนี้ผมเปลี่ยนชื่อ PC แล้วก็ ใส่ IP address ให้เห็นบนชื่อเลยเฉยๆนะครับ เพื่อที่ว่าวิดีโอเวลาเรา test ping เราไม่ต้องกดเข้าไปดูนะครับ PCA ผมก็แค่ copy IP ที่เราเซตเอาไว้ครับมาโชว์บนชื่อมันเฉยๆ อันนี้นะครับ นะครับแล้วเพื่อเราจะได้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมหา terminal ก่อน เอาไม่ใช่ terminal หาตัวใน command line ของ PC นี่ผมเริ่มที่ PCA นะครับ ผมก็จะ ping ไปยัง PCB ก่อนนะครับอยู่ใน VLAN เดียวกัน มันก็จะ reply นะครับ ผมก็จะใช้ PCB ปิงกลับไปหา PCA ก่อนนะครับ ก็คืออยู่ใน VLAN เดียวกันก็เจออยู่แล้วนะครับ นี้เราจะทดสอบข้าม VLAN กันแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ PCA ปิงมาหา PC C ก่อนนะครับ ดูเห็นไหม อันนี้ IP ของ PCA นะครับ ปิงไปยัง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งมัน learning แป๊บหนึ่งนะครับมันก็จะ คุยกันข้าม VLAN ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ ping เป็นไป PCD ขอข้าม VLAN ต้องรอ router learning แป๊บหนึ่งนะครับ มันจะ time out ก่อน นะครับ มันก็จะ reply กลับมา นี่ก็เป็นพื้นฐานนะครับ ทำให้ Network 2 VLAN สามารถคุยกันได้ ประโยชน์ที่ได้นะครับก็คือ เวลาเรามีระบบกล้อง IP แล้วก็มีหลายๆแผนกหลายๆ client นะครับ เราจำเป็นต้องแบ่ง segment ของ VLAN นะครับ เพื่อลด ปัญหาการจราจรที่หนาแน่นนะครับ เพราะว่า มันก็จะมี broadcast เยอะ การที่เราแบ่ง segment แบ่ง VLAN ออกมา มันก็จะช่วยลด broadcast ลงนะครับ นี้ผมก็จะ ping กลับไป ฝั่ง VLAN ของ PCA และ PCB นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งแลบตัวนี้ เอาไปใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น network ของ Cisco หรือว่าจะเป็น HP หรือว่าจะเป็นของยี่ห้ออื่นนะครับ ใช้หลักการเดียวกันนะครับ
อยู่ไหนอะ